ยังเป็นประเด็นร้อนที่ทำเอาหลายคนให้ความสนใจอย่างมากเลยนะครับสำหรับอดีตคู่รักอย่าง พีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรและโยเกิร์ตณัฐชาภายหลังจากมิเรียนแฟนใหม่ของ พีเค ออกมาเปิดปมแฉเรื่องเงินของ พีเค ที่หายไปจากบัญชี สิบ ล้านบาทและยังบอกอีกว่าหลังหย่า พีเค เหลือเงินเพียง ห้าพัน บาททั้งพาดพิงถึงฝ่ายหญิงแม้ไม่มีการเอ่ยชื่อก็ทำเอาเข้าใจได้ว่าหมายถึงโยเกิร์ตณัฐชาอดีตภรรยาของ พีเค ซึ่งก็มีเพจดังให้ข้อมูลว่าทางโยเกิร์ตก็รู้แล้วว่าจะมีการฟ้องร้องและเตรียมทนายไว้สู้แล้วล่าสุดครับในรายการแฉดีเจดาด้าวรินดาเล่าเรื่องของ พีเคปิยวัฒน์ว่าเรื่องบ้านเขาไม่มีหนี้เขาปิดไปหมดแล้วมดดำก็บอกว่าแม่ปิดให้เออดูจากที่เขาสัมภาษณ์มดดำก็เลยบอกว่าคนเราทำงานทุกวันเงินมันไปไหนไม่มีเงินกินข้าวก็เวอร์ไปไหมโดยดาด้ากล่าวว่ามุมความคิดเห็นเรานะย้อนหลังไปสองปีสิบล้านเฉลี่ยปีละห้าล้านแต่ย้อนไปตอนเป็นสามีภรรยากันเขากินอยู่ด้วยกันอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันถ้าเฉลี่ยสองปีที่เงินหายไปสิบล้านตามที่มิเลียนโพสต์คือปีละห้าล้านคำถามที่คนถามคือห้าล้านกินอยู่ด้วยกันไหมมดดำกล่าวว่า พีเคไปให้สัมภาษณ์ว่าไม่เหลือเงินเลยแม่มาถามว่ามีเงินกินข้าวไหมอันนี้หนักนะทำงานทุกวันทำไมไม่มีเงินกินข้าวมันดิ่งขนาดนั้นเลยหรอคนเขาถามดาด้ากล่าวว่าเพราะพี่พีเคเนี่ยสายเปย์จัดรายการด้วยกันตอนเช้าพี่พีเคจะมีของกินกาแฟอาหารเช้ามาให้ให้มาตูมให้ดาด้าทุกวันวันหนึ่งเราอยากจะซื้อให้เขาบอกว่าไม่ต้องเขาจะซื้อเอง สามถึงสี่ ปีที่ทำงานด้วยกันมาเป็นอย่างนี้เขาชอบเลี้ยงเปย์คนอื่นดาด้าบอกว่าคนตั้งคำถามเงินไปไหนหมดมดดำบอกว่าเขาไม่มีจริงไหมดาด้าก็บอกว่าเขาพูดตลอดตอนจัดรายการเขาพูดตลอดว่าเขาไม่มีเงินตอนแรกเข้าใจว่าเขาพูดเล่นจริงๆเขาพูดตั้งนานแล้วแต่พอมาให้สัมภาษณ์คนก็เลยตั้งคำถามลักษณะคุณพีเคที่เขาสัมภาษณ์และที่เราจัดรายการกับเขาใครพูดอยากได้อะไรเขาทำให้แต่ความรู้สึกเขาเขาไม่ค่อยพูดเขาก็เลยออกมาเตือนแค่นั้นเองชีวิตคู่มีอะไรควรจะพูดมีการคุยกันแต่ทัวร์ก็ยังไปลงจากการให้สัมภาษณ์มดดำถามว่าเขาจะฟ้องร้องหรอดาด้าตอบว่าก็ดูจากการรวบรวมหลักฐานฟ้องร้องได้ยังไงผู้หญิงถือหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดาด้าก็บอกว่าแต่พี่พีเคให้สัมภาษณ์ตัวเขาไม่รู้ต้องไปถามแม่เขานักข่าวถามคุณพีเคจะมีการฟ้องภรรยาหรอเขาบอกผมไม่รู้ให้ไปถามแม่ผมข่าวออกมาได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันมดดำก็เลยบอกว่ามึงเล่าเหมือนตอนที่เล่าให้กูฟังสิเอาเป็นว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้จะจบที่แล้วก็แล้วกันไปหรือทั้งคู่ต้องไปเจอกันอีกทีในศาลรอติดตามได้เลยครับ